อาจจะช้าไปหน่อย แต่ผมคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยเหมาะมากกับการฝึกสัตว์ในอัปเดต The Taming Update นะครับ และส่วนตัวในความคิดของผมเนี่ย อาชีพนี้เนี่ยฝึกสัตว์ได้ง่ายกว่านักฝึกสัตว์อีกนะครับ งงใช่ไหมว่าฝึกสัตว์ได้ง่ายกว่ายังไง บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าอาชีพที่ผมจะมาโชว์ในคลิปนี้ นั่นก็คือ Farmer นะครับ โดยที่จุดเด่นของ Farmer เนี่ยคือการปลูกเราจะได้ผลผลิตที่ดีกว่าอาชีพอื่น และเดี๋ยวผมอธิบาย skill คร่าวๆนะครับ ไอเทมติดตัวคือฝักบัวรดน้ำเลเวลที่ 1 เราสามารถรดน้ำแปลงผักของเราได้ และแปลงผักของเราจะมีโอกาสได้รับผลผลิตที่ rare มากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เรารดน้ำต้นไม้ไปเราอาจจะได้ฟักทองหรือว่าเค้กนะครับ แค่นี้ก็มีประโยชน์สำหรับการเอาไปฝึกสัตว์แล้วใช่ไหมเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะใช้เค้กหรือไม่ก็บางตัวใช้ฟักทองเนาะและเลเวลที่ 2 ปลูกต้นไม้บางต้นจะมีโอกาสเป็นต้นแอปเปิลนะครับแต่ว่าต้นแอปเปิลเนี่ยผมก็ไปลองกินดูแล้ว มันกินยากอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวผมไปอธิบายเกี่ยวกับต้นแอปเปิลในเกมนะ และเลเวลที่ 3 นะครับ ถ้าเรารดน้ำแปลงผักของเรา แปลงผักนั้นจะการันตี ฟักทอง 1 ผลนะครับสำหรับวิธีการอัพเลเวลนะครับจากขั้น 1 เป็นขั้น 2 จากขั้น 2 เป็นขั้น 3 เนี่ยเราจะต้องเก็บผลผลิตที่เราปลูกจากแปลงผักนะครับและรดน้ำแปลงผักของเรานะครับส่วนวิธีอัพเลเวลแบบง่ายๆเนี่ยให้เราเข้าเกมไปนะครับตัดต้นไม้เรื่อยๆเลยตัดเรื่อยๆใครจะปลูกแปลงผักไปพลางๆก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ปลูกแปลงผักเลยผมจะรอเก็บไม้ครบ200 อันแล้วผมจะปลูกแปลงผักทีเดียว ผมก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับทุกคนผ่านไปวันแล้ววันเล่าระหว่างที่เล่นเนี่ยผมก็แนะนำให้เก็บเหล็กมาด้วยนะครับเอามาแค่29 ชิ้นก็พอแล้วนะหลังจากที่ไม้ของเราเนี่ยครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรานำไม้พวกนั้นเนี่ยไปสร้างแปลงผักทั้งหมด20 แปลงนะครับหลังจากที่เราสร้างแปลงผักทั้งหมด20 แปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะสร้างสายล่อฟ้า 1 อันนะครับแล้วก็ wooden storage 2 อันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะสร้างแผนที่ 1 อันนะครับทุกคนทำตามผมได้เลยนะครับอย่างแรกเนี่ยวาง wooden storage แบบนี้นะครับ นี่วางไว้ข้างๆแปลงผักของเราแล้วก็ให้ หน้าต่างที่เราสามารถมองออกมาได้เนี่ย หันไปทาง แปลงผักของเรานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาแผนที่มาปิดไว้ด้านหลังอย่างนี้อันสุดท้ายเนี่ยให้เราใช้ wooden storage เนี่ยหมุนปิดอีกฝั่งที่มันโล่งไว้นะครับวิธีการหมุน wooden storage เนี่ยเราเนี่ยจะใช้การกดตัว R นะครับในคอมนะครับเราจะกดตัว R มันจะหมุนได้ และเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเราเอาแผนที่มาตั้งไว้ทำไมนะครับแผนที่ที่ผมตั้งไว้ตรงเนี้ยหลังโต๊ะ craft เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมมาทำเนี่ย ผมโดน ลัทธิที่ใช้หน้าไม้เนี่ยยิงผม มันโดดตอนแรกก็ไม่เห็นผมหรอกแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็เดินไปเดินมาทั่วแคมป์ใช่ไหมมันเดินขึ้นมาบน โต๊ะ craft แล้วก็ยิงผมจากบนโต๊ะ craft ครับผมตายเลยก็เลยเอาแผนที่มาปิดด้วยเนาะสำหรับการรดน้ำต้นไม้นะครับก็แค่ยื่นฝักบัวออกมาจาก บ้านของเราแล้วก็รดน้ำอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนและหลังจากที่ผักโตเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บนะครับเราสามารถกดกินได้เลยกดกินมันก็นับเป็นการเก็บผลผลิตเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วถ้าใคร คิดว่าฟังแค่นี้แล้วอยากจะซื้อตัวละครนี้ก็ขอให้ดูให้จบก่อนนะครับ เพราะว่าตามตรงเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้ไม่ได้เก่งมาก แต่เอามาเล่นแบบขำๆได้อยู่นะ อาชีพ Farmer Level 3 ใครจะเอามาเล่นแบบขายขำเนี่ยเอามาเล่นได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าจะไปเล่นแบบเกมจริงจังเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่ง มันก็ไม่ได้เก่งอะทุกคน แล้วหม้อทำอาหารเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่าแค่เราปลูกต้นไม้เนี่ยปลูกต้นธรรมดาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ต้นไม้เนี่ยจะโตเป็นต้นแอปเปิลได้แล้วนะ แล้วทำไมผมตัดต้นไม้ต้นนี้ไม่ได้เลย bug อีกแล้วอ่ะ น่าจะ bug นะอันนี้ ทุกคนเห็นบอกว่ากระต่ายเลือดมันหมดแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ โห ping ผมเกือบ300อีกแล้วผมไม่รู้เป็นไรนะช่วงนี้ผมแบบ ping เยอะมากเลยอะเอาล่ะแล้วเรามาแลกเท้ากระต่ายดีกว่า ดูดีขนาด NPC ยังไม่ร่วงลงมาเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวผมปลูกห่างๆกันแล้วกัน นี่เดี๋ยวผมปลูกห่างๆกันจะได้เห็นว่า ผลผลิตของเราเนี่ยมัน ขึ้นมากน้อย ถ้าเราปลูกอันนี้คือจริงๆผมก็แนะนำให้ปลูกแปลงผักแบบ นี่นะทุกคนเห็นเปล่าทุกแปลงเนี่ยมันจะมีฟักทองจริงๆนะนี่อย่างแปลงนี้ก็มี1อันแปลงนี้ก็มี1อันแปลงนี้มี1อันแปลงนี้เนี่ยผมก็อันนี้ผมก็ใส่สแต็กกันไว้หลายแปลงเนาะก็ไม่รู้ว่า มันได้เยอะขนาดไหน ก็ไม่รู้นะว่ามันมีเท่าไหร่ เราก็ได้เยอะแล้วเห็นไหมทุกคนเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเราได้ฟักทองเยอะเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเค้กเนี่ยไม่ค่อยออกเลยเนาะทุกคนก็ได้เห็นแล้วแหละว่ามันจะได้ ฟักทองทุกแปลงเนาะนี่ผมก็ปลูกไปต้องหลายต้นนะแต่ว่ารู้สึกว่าต้นแอปเปิลนี้มีต้นเดียวเองมั้ง2ต้นโอเคมี2ต้น ปลูกไปเป็น10มี2ต้นนี่นะทุกคน ถ้ามันหล่นจากต้นแล้วเนี่ยเราไปเก็บบางทีเนี่ยมันเก็บกินไม่ได้นะทุกคนเนี่ยผมเก็บไปตั้งเยอะเห็นปะกินแล้วก็ไม่ขึ้นกินแล้วก็ไม่ขึ้นเนี่ยดูดิทุกคน มันมีบั๊กอย่างนี้อยู่นะอันนี้ก็ผมก็รู้สึกว่ามันออกจะยากไปหน่อยสำหรับการเก็บแอปเปิลกินเนาะมีบางลูกที่เก็บกินได้บ้างบางลูกก็เก็บกินไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดที่อะไรหรือว่าผมทิ้งแอปเปิลไว้บนพื้นนานเกินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะทุกคนคุยผมเลเวล2แล้วก็ยังไม่มี XP เนาะเดี๋ยวผมฝึกหมาตัวนี้ให้ดู นี่ ให้ไปอีก2อันจุ๊บจุ๊บปึ๊บเรียบร้อยตอนนี้เราได้หมาตัวนี้มาแล้วเห็นไหมว่าคุยผมเนี่ยก็อัพไปอีกครึ่งหนึ่งเหมือนกันคือเราสามารถฝึกแค่หมาเนี่ย เราสามารถฝึกแค่หมา2ตัวเนี่ยแล้วก็อัพเป็นขั้น3ได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวผมไปฝึกหมีดีกว่าหมาป่าอัลฟาไม่เอาเลยเถอะ จะว่าไข่ขำมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยฟักทองก็ปลูกได้เยอะอยู่นะเผื่อใครไม่รู้เนาะฟักทองมันให้ความอิ่มเทียบเท่ากับสตูชามนึงเลยนะคือถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้าง หม้อทำอาหารเลยเนาะ นู่นๆผมเจอหมีแล้วแต่ว่าหมีนั้นฝึกไม่ได้นี่ต้องเอาหมีตัวนี้หมีป้าหมีป้า หมีป้าหมีที่มีเจ้าของหมีบ้านที่แบบมีปลอกคอเนี่ยเราฝึกไม่ได้นะ เป่าเป่าเป่า โอ้ยโดนกัด โอ้ เรียบร้อยหมาป่าเราไปกัดมันแล้วดิ หมาเราไปกัดมันแล้วลาก่อนหมา ต้องเริ่มใหม่ต้องเริ่มใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน ผมฝึกหมีไม่ทัน <laughs> ทุกคนสุดท้ายผมก็ไม่ได้ไปฝึกหมี แต่ผมไปดูมาแล้ว หมีเนี่ยมันใช้สตูชามหนึ่งใช้เนื้อสเต็กอันหนึงแล้วก็ใช้ฟักทองอันหนึงคือถ้าเป็น farmer เนี่ยสามารถผลิตฟักทองออกมาได้ในปริมาณมากๆเลยนะทุกคนปั๊มได้แบบปั๊มได้โคตรเยอะ คือก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมมีกองภูเขาฟักทองอยู่แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้เลย <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้กับหมีเลยเพราะว่าผมตายก่อน เอาเป็นว่าคงจะเห็นแล้วว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคน แต่ถ้าถามผมว่าเทียบกันระหว่าง Farmer กับ Zookeeper เนี่ย Farmer ตอนที่ผมซื้อมาใช้ 80 เพชรนะครับทุกคน ส่วน Zookeeper เนี่ย 70 เพชร ความเก่งของ 2 ตัวนี้เนี่ย อยู่ในระดับล่างๆเลยครับทุกคน <laughs> มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันจะบอกว่า มันกากเลยก็ได้ทุกคน คือ เอาไปเล่นจริงจังไม่ได้ แต่เอาไปเล่นขายขำมาได้อยู่ไอ้สองตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าจะเล่นให้มันมีประโยชน์กับทีมก็ Farmer ก็ดูมีประโยชน์มากกว่า Zookeeper นะ แต่ก็ประโยชน์มากกว่าไม่มากแล้วทุกคน อันนี้ก็ <laughs> เอาไปตัดสินใจกันเอาเองนะว่าจะซื้อหรือเปล่า ส่วนใครที่ ลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหม แล้วถามผมว่าควรซื้อไหมครับพี่ อันนี้ ก็เก็บเพชรไปซื้อตัวอื่นนะน้อง <laughs> ต้อง 80 เพชรเลยนะ 80 เพชรนี่เก็บอีก 20 เพชรนี่เราสามารถซื้อเอเลี่ยนได้ทั้งตัวเลยนะทุกคน เอเลี่ยนเนี่ยดีกว่าเยอะเลย หรือว่าถ้าเราอยากจะได้สายแบบ slow life อย่างเงี้ย เราเอาเพชร 70 เม็ดเนี่ยไปซื้อ เราเอาเพชร 70 เม็ดเนี่ยไปซื้อ lumberjack ดีกว่านะ lumberjack เนี่ยก็ 70 เม็ดเหมือนกัน หรือว่าเราอยากได้ตัวทำอาหารให้เพื่อนเนี่ยไปซื้อกุ๊กดีกว่า กุ๊กนี่ตอนผมซื้อมา 50 เองมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน ใครที่รู้ว่ากุ๊กเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็ฝาก commment บอกได้นะครับทุกคน ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแก้อายจากการตายด้วยการขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคน อัปเดตต่อไปเนี่ยจะคูณเพชร2เท่า 2 วันเท่านั้นนะครับทุกคน อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปฟาร์มกันนะครับ